กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ต้อยค่ะ แม่ต้อยนี่เพิ่นก็มานอนไร่นอนนาเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าหลานนี่หลานผู้ชายของเพิ่นตกสร้างค่ะท่านผู้ชม แล้วแม่ แม่ของเด็กน้อยนั่นก็เป็นลูกของแม่ต้อยเนาะค่ะก็ นำไปช่วยลูกค่ะโดดลงสร้างอีกค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของแม่ต้อยนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดแม่ต้อยสิมีแนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ต้อยพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะแม่ต้อยค่ะ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ต้อยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ต้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ต้อยเนาะค่ะ
อ่า
ก็ได้ยินมาว่าแม่ต้อยนี่ฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม แม่ต้อยนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนก่อนนี่แม่ต้อยเพิ่นก็ บอกเลขถูกค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหั้นก็ได้มาติดตามแม่ต้อยอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าแม่ต้อยเพิ่นก็บ่ฝันเนาะค่ะ ก็เลยได้ มารอบนี้ได้มาถามไถ่ถามข่าวถามคราวแม่ต้อยเนาะแม่ต้อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวของแม่ต้อยนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดแม่ต้อยสิฝันว่าจั่งใดนี่เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าหลานตกสาง ลูกสาวใหญ่แม่ก็โดดลงสาง นำลูก ก็มาใส่แม่เพิ่นใส่ไปใส่เสื้อมาแกง แม่ก็ไปส่องเบิ่งโอ๊ยตายลูกกูบาดลูกกูตายแล้วตายทั้งลูกตายทั้งหลานเลยอยู่ในน้ำสางหัว โอ้ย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 ไหจะว่าให้น้ำลูกว่าสิโดดลงน้ำลูก หลานเพิ่นมาดึงไว้กับน้องชายมาดึงแขนไว้เป็นบ้าบ่สิโดดสิไปตายกองกันอยู่ในหันเบิดบอกเพิ่นว่า
ค่ะ
หลานนี่หลานนี่ลูกลูกผู้โดดนำอยู่บ่คะ
ลูกผู้มันโดดน้ำอะ
อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กน้อย
น้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย มันไปจั่งใดมาจั่งใดคุณแม่คือได้ตกสร้าง
มันไปเล่นมันไปเล่นสระน้ำกลางมันก็ว่ามีปลามันก็โดดลงกลางว่ามันสร้างตื้นๆเนี่ยทางที่หกเมตรอยู่ไหนสร้าง
โอ้
เพิ่นสิโดดลงไปเอาปลาบ่
เพิ่นเพิ่นว่าสิบหกมิตรเพิ่นว่าบ่ สร้าง
สิบหกเมตรเพื่อสร้าง
สร้างในความฝันนี่เป็นสร้างเจ้าของบ่คะคุณ
สร้างอยู่เฮือนคือ
โอ
อ๋อ
้ สร้างหน่วยอยู่เรือนนั่น
เออ
โอ้ ค่ะ
ให้จะว่าเกินให้เกินคืนเกินหูเมื่อ
อืม รู้เมื่อขึ้นมายังก็รู้สึกว่าสะอื้นทบ ๆ อยู่
เกินคือก็อย่าว่าให้พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่เจ้าคนว่างให้อยู่บ้านเจ้าก็บ่ปลุกเอาข่อยเงาข่อยให้น้ำมือ เอาว่าโอ้ยลูกกูมีสองคนเท่านี้หน่อยบ่หลายตายบ่เบิดตัว
อืม
จม
ปั๊บมาตกจางตายไปอีกแล้วลูกกูทั้งหลานพร้อม
เทิงให้จมให้ว่าเนาะ
จม
เออ ปล่อยกูกูสิโดดลงไปเอาลูกกูกับหลานกูน้องมันดึงไว้ดึงไว้จั่งซี้ก็ฝึกเขาเทิงฝึกเทิงไห้แหล้ว
อืม
อืม
เสียใจเนาะ
อืม
หลานนี่ประมาณจัก หลานนี่อายุจักปีล่ะคะคุณแม่
ฮ้วยมันเข้าโรงเรียน ป. ห้า
อ๋อ ป. ห้า สิบเอ็ด ปี
ลูกสาวเด้ค่ะ ลูกสาวคุณแม่
ลูกสาวมันเกิด พ.ศ. สามสาม มันได้จักปีบุ
สามสาม
สามสามมันได้จักปีอืมครับมันได้สามสิบสี่ปีบ่แม่สามสิบสาม
อืม
สามสิบสี่
สามสิบสามปี
สามสิบสาม
เกิด พ.ศ. สามสามเนาะค่ะ
เออ
บัดนี้ คุณแม่ได้ส่องลงไปในส้างบ่
ก็กลางก็ไงว่าสิโดดไงหลานกับน้องชายมาดึงไว้ก่อนโดดไปก่อน
บะส่องลงไปนี่เห็นบ่คะ เห็นลูก
เห็นเนี่ยมันก็ลุบปอดลุบปอดเห็นแต่หัวหัวแม่มันจมลงมันคูบปุ๊บขึ้น
อืม โอ
อื
้
ม
ผุดขึ้นผุดลงอยู่จั่งซั้น
เออ
โอ้
ในความฝันนั่นว่าตายบ่คิดว่าตายบ่
ฮ้วยมันบ่ยังแหล้ว
คันโตนลงไปปานนั้นเนาะ คุณแม่เนาะ
เออ ตายลูกกูตายตายแท้ๆว่าหลานก็ตาย
ในในความฝันนี่ก็บ่ได้ซอยได้แม่นบ่
อืมบ่ได้ช่วยเขาดึงไว้เขาบ่ให้ช่วยเลย
คิด คิดว่าตายแล้วบ่ในความฝันของแม่ต้อย
อืม
เพราะว่าหัวมันบ่ยังหรอกมันตกลงเลิกปานก็ว่าลูกตายแล้วก็ได้ไห้นำลูกซื่อ
ไห้นำลูกนำหลานเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาดึงไว้เขาบ่ให้ช่วย
เทิงแม่เทิงลูก
เพราะว่าสางมันเลิกแรง
มันเลิกแล้ว
ค่ะ
หลานก็ตาย ลูกก็ตาย
อืม
หลานนี่ประมาณจักขวบคุณแม่
ฮ้วยของเรียน ป. ห้า
หลานที่โตนลงสร้างนำ นำทีแรกนั่นแม่นบ่
ผู้มันตกก็ลงข้างมันว่ามันสิลงไปเอาปลา
โอ
อื้ ม
ปลาอยู่ไสปลาคือมีบาดแม่มันก็ถิ้มลูกน้อยน้อยถิ้มไว้มันก็แล่นมามันโดดลงไปช่วยลูกมัน
อืม
แม่นี่นำลงไปช่วยลูกเนาะค่ะผัดไปตายนำกันเนาะ
อืม อืม
แนวน้ำส้างมันลึกเนาะค่ะคุณแม่
โอ้มันก็เลิกแล้วเนาะ
แต่ว่าคุณแม่ส่องลงนี่ คือแม่เพิ่นนี่ผุดขึ้นผุดลงอยู่ในน้ำเนาะค่ะ สิจมแลบ่จมแล
เออ
แต่ว่าหลานนี่คือบ่เห็นแม่นบ่คะ
บ่เห็นเลย
เสียลิบ
อืม
เสียเห็นแต่ลูกสาว
ค่ะ
ไห้จนสะ ไห้สะอื้นจนรู้เมื่อเนาะค่ะคุณแม่
จั่งรู้เมื่อเองพู้น
ค่ะ ถ้าให้คุณแม่แปลตัวเลขนี่ คุณแม่สิแปลเป็นตัวใดคะ
ฮ้วยคันแม่แปลแม่ก็สิว่าห้าสี่ศูนย์แหล้ว
ห้าสี่ศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้คือในความฝันนั่นก็เห็นหัวเพิ่นเนาะ เห็นหัวแม่เพิ่นยังผุบๆโผล่ๆอยู่เนาะ
อืม
หัวก็สิห้าแล้วเนาะค่ะคุณแม่
แม่น
ผู้หญิงก็นำสี่ ตายก็ศูนย์ สร้างก็ศูนย์นี่ก็สิห้าสี่ศูนย์แล้วเนาะค่ะแม่เนาะ
แม่นแม่น ห้าสี่ศูนย์
ค่ะ ในความฝันนี่ก็ได้ไห้คักแม่นบ่คุณแม่
ไห้จนสะอื้นจนรู้เมื่อ
เคยฝันว่าได้ไห้คักปานนี้จักเทื่อบ่คะ
ค่ะ
บ่
บ่เคยฝัน
เฒ่าโบราณเพิ่นว่าฝันว่าได้ให้ดีเด้
ก็มีโชคเนาะคันฝันว่าได้ให้
มีสุข ฝันว่าได้ให้ ฝันว่าได้หัวบ่ดีปานใดเฒ่าพ่อแม่โบราณเพิ่นเว้า
ค่ะ
อืม โอ้ ให้มีโชคมีชัยให้อยู่ดีมีแรงว่าซั้น
ค่ะ ก็สิได้โชคได้ลาภอยู่ดอกค่ะคุณแม่ก็ฝันว่าได้ไห้คักไห้แหน่ไห้สะอื้นจนได้สะเดิดตื่นเนาะ จนตื่น ตื่นขึ้นมาก็ว่าแม่นเจ้าของยังไห้ยังเมื่อยอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
โอ๊ย จนเมื่อยอะ
แนวลูกเราตายเนาะ ลูกตายหลานตายในความฝันก็ว่าแม่นเรื่องจริง เราก็เสียใจ ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มี
มีเท่านี้เนาะค่ะ
มีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ต้อยหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขความฝันกับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้แม่ต้อยกับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยกันสุผู้สุคนค่ะขอบคุณค่
สาธุส
ขอบคุณค่
ะ
มพรปาก
ขอบคุณ
ะ
เด้
คลิปนี้
อ
ค่ะ
นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่ต้อยค่ะ แม่ต้อยนี่เพิ่นก็ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นหลานชายเพิ่นค่ะ หลานชายเพิ่นว่าเห็นปลาอยู่ในสางค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิไปจับปลากระโดดลงสางค่ะท่านผู้ชม แม่ของเด็กน้อยผู้นั้นก็เป็นลูกสาวของแม่ต้อยนี่แหละค่ะ เห็นลูกโดดลงสางแล้วก็เลยสิไปซอยลูกค่ะ โดดลงสางอีกค่ะท่านผู้ชม แม่ต้อยเห็นแบบนั้นก็เลยฟ้าวค่ะ ฟ้าวไปหาค่ะ ฟ้าวว่าสิไปซอยค่ะท่านผู้ชม สิโดดลงคือกันค่ะ แต่ว่ามีหลานกับน้องมาจับไว้ค่ะท่านผู้ชม แม่ต้อยเพิ่นก็บ่ได้โดดเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซอยลูกซอยหลานเพิ่น เพิ่นส่องลงไปในสางนั่นก็เห็นลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นนี่ผุบๆโผล่ๆอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำสางค่ะ แม่ต้อยเพิ่นว่าสางนี่ก็ลึกสิบหกเมตรค่ะท่านผู้ชม แม่ต้อยเพิ่นก็อยากโดดลงไปซอยลูกซอยหลานเนาะค่ะ เพิ่นก็เสียใจหลายค่ะ ไห้ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนสะเดิดตื่นค่ะท่านผู้ชม แม่ต้อยเพิ่นก็ได้ให้แนวทางความแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ต้อยเพิ่นให้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาห้าสี่ศูนย์ค่ะ อายุของหลานชายเพิ่นก็สิบเอ็ดปี อายุของลูกสาวเพิ่นก็สามสิบสามปีก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของแม่ต้อยกันทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ